สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของวิทยาลัยพยาบาลแห่งสภากาชาดญี่ปุ่น
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ที่เร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยพยาบาลแห่งสภากาชาดญี่ปุ่น นายซึเนทมิซาโนประธานสภากาชาดญี่ปุ่น ตั้งวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เมื่อก่อตั้งสภากาชาดญี่ปุ่นได้ สาม ปี ในขณะนั้นเป็นเพียงหลักสูตรการพยาบาล โรงพยาบาลสภากาชาดญี่ปุ่นกำกับดูแล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ยกระดับเป็นวิทยาลัย เปิดการอบรมหลักสูตรระดับปริญญาตรี และขยายเป็นระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามลำดับ ปัจจุบันมี สอง วิทยาเขต ได้แก่ฮิโรและมุซาชิโน เพื่อฝึกอบรมบุคลากรด้านการพยาบาล รวมถึงการค้นคว้าวิจัยในสาขาที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผู้ประสบเคราะห์กรรม และผู้เจ็บป่วยได้อย่างเต็มที่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พยาบาลกลุ่มแรกที่จบการศึกษาจากสถาบันนี้ ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และมีส่วนสำคัญช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่ในภูมิภาคโทโฮคุ เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วิทยาลัยพยาบาลแห่งนี้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยของไทยหลายแห่งอาทิ การเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยพยาบาลกาชาดไทย และคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรห้องสมุดของวิทยาลัยที่มีหนังสือด้านการพยาบาลมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นคือ เจ็ดแสน เล่มมีวารสารต่างๆตั้งแต่หนังสือ American Journal ซึ่งออกมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรห้องเรียนของพยาบาลอาทิห้องประเมินสภาพร่างกายของผู้ป่วยฝึกให้นักศึกษารู้จักการประเมินอาการของผู้ป่วยก่อนส่งไปพบแพทย์ห้องดูแลเด็กทารกแรกคลอดที่ให้นักศึกษาทำตุ๊กตาของตัวเองและตกแต่งให้สวยงามเพื่อให้เรียนรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของเด็ก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตกแต่งตุ๊กตาพระราชทานแก่ผู้แทนสถาบัน และห้องจำลองการปฏิบัติงานในศูนย์ช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติมีหุ่นจำลองเป็นคนมีอาการบาดเจ็บในรูปแบบต่างๆหุ่นจำลองนี้ซื้อจากประเทศสวีเดนมีระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถบอกได้ว่านักศึกษารักษาผู้ป่วยได้ถูกต้องหรือไม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารโตเกียวชิบะโตฟุยะอุไกพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนถวายพระกระยาหารค่ำ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องโบตันชั้นสองโรงแรมอิมพีเรียลพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารกลุ่มปตท.ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออกและคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระยองเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นพร้อมถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุหกรอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยหลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ประเทศญี่ปุ่น วันนี้เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกหกหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งข่าวพระราชกรณียกิจที่ประเทศญี่ปุ่นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอในวันต่อไป
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการเกษตรส่วนพระองค์จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังศูนย์เรียนรู้การเกษตรส่วนพระองค์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจ เน้นการจัดพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติโดยมีกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลายเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ซึ่งแบ่งออกเป็นแปดฐานการเรียนรู้เช่นการบริหารพื้นที่ใช้สอยการจัดการดินและปุ๋ยด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิตามหลักวิชาการการจัดการศัตรูพืชเน้นการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานและการใช้สารชีวพันธุ์การเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดไข่แบบปล่อยการเลี้ยงปลาในบ่อดินและการเลี้ยงปลาในนาข้าวและการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปลูกหม่อนขนสดการทำน้ำจากผลหม่อนและขบวนการผลิตผ้าไหม ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการทำขนมพื้นเมืองพร้อมทั้งส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้เอกราชของชาติให้ดำรงเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพระราชสมภพเมื่อปี สองพันเก้าสิบแปด เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตรีเสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากพระราชบิดาในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกจุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบหัวหินรีกาต้า สองพั พันสิบห้า ณ โรงแรม เดอะรีเจนต์ชะอำบีช รีสอร์ท อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสมาคมแข่งขันเรือใบแห่งประเทศไทย และบริษัทปตทสผจำกัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ณ ชายหาดหน้าโรงแรมรีเจนต์ชาเล่ชะอำ อำเภอชะอำ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระปรีชาด้านการแข่งขันกีฬาเรือใบ และสนับสนุนให้นักกีฬาเรือใบของประเทศไทย มีโอกาสพัฒนาฝีมือ ตลอดจนเผยแพร่กีฬาเรือใบให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยปีนี้มีเรือเข้าร่วมการแข่งขันรวม เก้า ประเภท จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำ จาก สาม ประเทศ สำหรับผู้ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกล ระยะ สิบแปด ไมล์ทะเล ได้รับรางวัลหางเสือเรือใบพระที่นั่งเวคา ได้แก่นายภูริศจันยิ้ม และนายสราวุธเพชรสิริ จากสมาคมเรือใบแห่งประเทศไทย ประเภทเรือใบซุปเปอร์มด ได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่จ่าเอกปิยพงษ์จันทวงศ์ สโมสรเรือใบกองเรือยุทธการ
องคมนตรีติดตามการจัดการน้ำเพื่อความมั่นคงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้ได้เปิดโครงการพัฒนาเกษตรครบวงจรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร อาทิ การปลูกพืชเลี้ยงหม่อนไหม เลี้ยงสัตว์ ทำประมง และส่งเสริมการทำบัญชีครัวเรือน พร้อมกันนี้ได้มอบพันธุ์ปลา พันธุ์ข้าวและพันธุ์พืช และหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้แก่ราษฎร จากนั้นได้เดินทางไปยังพื้นที่ความมั่นคง บริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านนาสูง ตำบลโดมประดิษฐ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริ ในการจัดหาแหล่งน้ำสนับสนุนหน่วยทหาร ในพื้นที่ที่ทำหน้าที่รักษาความมั่นคง ขณะเดียวกันเป็นปราการป้องกันการบุกรุกของกองกำลังจากต่างประเทศ ที่เรียกว่าคันคูยุทธศาสตร์ นับเป็นแนวพระราชดำริที่สร้างความมั่นคง และชีวิตที่เป็นสุขให้แก่ราษฎร ต่อมาได้พัฒนาเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง และสำหรับเติมเต็มให้กับอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนล่างด้วย ต่อจากนั้นไปเยี่ยมชมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยวังใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านตายอยตำบลโดมประดิษฐ์ซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาสร้างคลองส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบสำหรับส่งน้ำให้กับราษฎรในตำบลโดมประดิษฐ์และตำบลดงวิเชียรอำเภอน้ำยืนได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีและเป็นการสนับสนุนแนวนโยบายการพัฒนาพื้นที่ความมั่นคงของชาติ ปัจจุบันได้ส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาเปียกสลับแห้งเพื่อใช้เป็นเพื่อเป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะในหน้าแล้ง
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่โดยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดเชียงรายนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนชัยอำเภอเทิงและที่โรงเรียนนครวิทยาคมตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน ครัวเรือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัย และที่จังหวัดอ่างทองนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองในฐานะประธานมูลนิธิประจำจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยคณะนำสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยณวัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร
คณะบุคคลต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชมีผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลนำจากกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีอาทิชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดขนุนอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลย่านรีอำเภอสามเงาจังหวัดตาก สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุข้าราชการบำเหน็จบำนาญตำบลท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมิจำกัดสาขาภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ คณะอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหลังสวนจังหวัดชุมพร คณะลูกเสือชาวบ้านกลุ่มห้ากรุงธนเหนือ คณะนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่นที่สิบสี่ ข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลนาโคกจังหวัดสมุทรสาคร คณะพระสงฆ์วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยสามเณรโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และคณะข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก
สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ นำเสนอเป็นตอนสุดท้าย เป็นพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการสร้างวงจรอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎร และเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นที่มาของการจัดตั้งร้านภูฟ้า
งานหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวแต่ละท้องถิ่น ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการส่งเสริมอาชีพสำหรับราษฎรในถิ่นทุรกันดารขึ้น เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นอกเหนือจากการทำการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลัก โดยนอกจากจะทรงรับซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วยังทรงจัดสร้างช่องทางจำหน่ายสินค้าเป็นการสร้างวงจรและเพิ่มช่องทางการตลาด จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งร้านภูฟ้า
ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีผลิตภัณฑ์ทำสินค้าขึ้นมาจากภูมิปัญญาของตนเองในท้องถิ่นนะคะ ก็จะเกิดปัญหาว่าสินค้าเหล่านี้จะขายอย่างไร ก็จะมีที่ขายน้อยมากนะคะพระองค์ท่านก็โปรดให้มาขายที่งานกาชาดประจำปี แต่ก็แน่นอนนะคะว่าการขายที่ร้านที่งานกาชาดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ไม่มากนัก สินค้าก็จะมีสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ก็มีพระราชดำริว่าทำยังไงถึงจะมีแหล่งขายที่ถาวรเพื่อจะให้สินค้าในโครงการเหล่านี้ซึ่งไปช่วยชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารเนี่ยโดยตรงเนี่ยได้มีที่ขายที่ชัดเจนถาวรทำให้การทำงานช่วยเหลือชาวบ้านของพระองค์ท่านนั้นเป็นไปอย่างครบวงจรที่สุด ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งร้านภูฟ้าขึ้น ทีนี้ในร้านนี่ก็จะเห็นว่าสินค้าของชาวบ้านเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นหัวใจหลักของร้านภูฟ้า เพราะว่าทรงปรารถนาที่จะให้ ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารทั้งหลายเนี่ยเขาได้มีอาชีพเสริมจากการทำงานปกติของเขาแล้วก็จะได้สามารถที่จะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขานั้นดีขึ้นมีความมั่นคงในทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะมาจากโครงการส่งเสริมอาชีพเป็นหลักนะคะว่าส่งเสริมชาวบ้านทำอะไรชาวบ้านทำได้ไหมทำแล้วก็รับซื้อมาร้านก็จะมีหน้าที่รับสินค้าจากโครงการส่งเสริมอาชีพมาแล้วก็มาทำการบริหารจัดการนะคะขาย ออกไปยังท่านทั้งหลายที่เข้ามาให้การสนับสนุนร้านภูฟ้านะคะก็เป็นถือว่าเป็น ศูนย์รวมนะคะระหว่างใจของพวกเราในเขตเมืองกับชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารว่า มาช่วยกันทำยังไงให้เขาอยู่ดีขึ้นถ้าทุกคนในประเทศไทยมีความสุขยิ่งขึ้นนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีความสุขในพระทัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ
นอกจากผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของราษฎรในท้องถิ่นแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่ส่วนใหญ่เป็นภาพวาดปีนักษัตร สำหรับให้ทางร้านภูฟ้านำไปผลิตเป็นสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นที่รู้จักและสร้างชื่อเสียงให้แก่ร้านภูฟ้าได้แก่เสื้อโปโลและเสื้อยืดที่ได้รับความสนใจมีผู้ไปอุดหนุนเป็นประจำทุกปี
เงินรายได้เหนือรายจ่ายของร้านภูฟ้าเนี่ยพระองค์ท่าน ทรงพระกรุณาอย่างยิ่งเลยกับเด็กกับเยาวชนนะคะทรง โปรดให้โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเหล่านั้นเนี่ย ส่งรายชื่อมาแล้วก็ทางโครงการก็จะเป็นคนคัดเลือกแล้วก็พระราชทานอาหารกลางวันพระราชทาน นมผงนะคะเพื่อจะช่วยให้ พระภิกษุสามเณรโดยเฉพาะสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแล้วก็เด็กๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนต่างๆเนี่ยที่ขาดแคลนเรื่องโภชนาการเนี่ยได้มีอาหารกลางวันที่ดีได้มีนมผงที่จะช่วยให้เขามีสุขภาพดียิ่งขึ้นในแต่ละปีก็จะพระราชทานเงินจากต่อร้านนี้ไปเป็นจำนวนพอสมควรนะคะอย่างปีที่แล้วก็ประมาณยี่สิบล้านยี่สิบสองล้านนะคะ
ดังนั้นการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านจากร้านภูฟ้าจึงเป็นการช่วยเหลือราษฎรในถิ่นทุรกันดารให้มีรายได้เสริมและยังส่งผลให้เด็กและเยาวชนซึ่งเป็นบุตรหลานของราษฎรเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น นับได้ว่าร้านภูฟ้าเป็นสถานที่เชื่อมโยงคนในสังคมเมืองกับคนในท้องถิ่นทุรกันดาร และยังมีส่วนช่วยพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย
ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณตรีพงศ์ดิฉันสัสิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ